เมถุน ราศีนี้รอบนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าดูจากหน้าไพ่แล้วก็ทุลักทุเลกันนิดนึง ไม่ถึงขั้นกับอดลำบากหรือแร้นแค้นอะไรนะครับผมยังพอมียังพอไปได้แต่ไปด้วยความลำบากทุลักทุเลนะครับผม อาจจะต้องแบบ รอด ผ่านไปได้แต่ก็ยังเจ็บตัว รอดผ่านไปได้แต่ก็ยังมีบาดเจ็บกันนิดนึงแลกกันนะครับผมเลือดตกยางออกเล็กน้อยนะครับผมสถานการณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม <coughs> ดูท่าแล้ว บรรยากาศรวมๆยังคงเป็นลักษณะเหมือน อุกอุกอักอัก ครุกรุ่นยังไม่ชัดเจนยังเป็นในรูปแบบที่แบบว่า คาคาคาราคาซัง ก้ำกึ่งยังไม่ซ้ายยังไม่ขวายังไม่หน้ายังไม่หลังคือ มันกระอักกระอ่วนอยู่นะครับผม เรื่องงานมันยังไม่ แจ่มมันยังไม่ หายใจโล่ง ยังไม่โล่งหายใจยังไม่ทั่วท้องยังต้องรอระยะเวลาเป็นตัวคลี่คลายนะครับผมอะไรที่เราคาดหวังไว้มันน่าจะดีนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับผมการเงินโอเคนะครับผมพอจะมีอะไรที่มันแบบว่าใช้จ่าย เรียกว่าหมุนไปได้บ้างนะครับผมมีหมุนนะครับผม ใช้ว่าการเงินพอจะมีหมุนคือยังมีดวงเรื่องการเงินอยู่บ้าง ค่าใช้จ่ายหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยรายรับเนี่ยยังพอจะมีอยู่นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะของเงินเก่าเงินเก็บหรือของมีค่าของเก่าๆอะไรเงี้ยที่มันจะมา revert กลับมาเป็น ที่มันเอามาเป็นใช้ในณปัจจุบันนี้ได้นะครับผมอาจจะเป็นในเรื่องของคือของเก่าอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะมรดกของมีค่าเก่าๆหรือทรัพย์สินเก่าๆที่จะมาแปลสภาพเป็นการเงิน เพื่อเอามาใช้จ่ายเอามา manage ได้อีกทีหนึ่งนะครับผม เรื่องงาน วุ่นวายนิดหน่อยวุ่นวายแล้วมันดีขอให้มันวุ่นวายเถอะเนาะ วุ่นวายแล้วมันดีวุ่นวายแล้วมันได้ตังค์นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีคน ช่วยยังมีลูกน้องลูกทีม ช่วยจัดการ นะครับผม ทำอะไรเพิ่มความระมัดระวังนะช่วงนี้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษ นะครับผม จะมีคนคอยตรงคอยติหรือคุณจับผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่เป็นไรถือว่าการทำงานรูปแบบการใช้ชีวิตในช่วงนี้ก็เพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มความรอบคอบตั้งใจทำจริง ให้มันเขาเรียกว่าก็ดูแลกันจริงๆทำกันจริงๆแล้วก็ทำอะไรให้มันรัดกุมกันนิดนึงนะครับผมดูแลเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้มันเขาเรียกว่าเข้าระบบตรวจสอบได้มันจะปลอดภัยนะครับผม มันจะได้ทำเรื่องการกู้การอะไรต่อมีอะไรได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องการเงินที่จะมาหมุนในเรื่องกิจการเรื่องอะไรเงี้ย ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับผมมันติดมันขัดอยู่บ้างนะครับผมยังไม่โฟลว์เท่าที่ควรแต่ก็อย่างว่าแหละก็คือมันก็คงผ่านไปได้แต่มันก็ผ่านไปได้แบบ เขาเรียกว่า เจ็บปวดเลือดซิบหรือทุลักทุเลอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนาทีสุดท้ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็พอจะเขาเรียกว่าไปได้แหละแต่มันไม่ค่อย เป็นที่พึงพอใจถ้าเป็นในเรื่องของผลประกอบการก็จะเป็นลักษณะแบบว่า ขาดทุนกำไร แต่ถ้าเป็น ชาวพวกเราที่ใช้อาชีพ ที่อยู่แบบชีวิตประจำวันก็คือ ถูๆไถๆกันไปหน่อยนึง ก็ กู้หน้ายืมหลังกู้หน้าลืมเขาเรียกว่ากู้ นู่นกู้นี่มาหมุนมาโปะก็พันละวันนะมือไม้นี่พันละวันไปหมดเลยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนเรื่องงาน ก็โอเคอยู่นะครับผมก็มีงานเข้ามา บ้าง มีงานมาบ้างแต่เราก็ต้องขวนขวายเพิ่มมากเป็นกรณีพิเศษ นะครับผมมีโอกาสมีอะไรทำพูด ต้องพูดลักษณะที่ว่าทำดะเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างทำดะเลยนะมีอะไรเข้ามา ทำเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียเชิงไม่ต้องรักษาอิเมจหรืออะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันไม่พอใช้เงินไม่พอใช้จะมีโอกาสจะมีอะไรก็แล้วแต่ทำ รับนะครับผมรับงานเข้าไว้ทำงานเข้าไปนะครับผมเพราะว่าการเงินมันไม่คล่องนะครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคยังพอ ให้เรามีนะครับผมเราไม่ต้อง ไปหยิบยืมหรือถ้าไปยืมก็ยืมน้อยอะไรประมาณนั้นมันจะช่วยได้นะครับผม ส่วนเรื่องสุขภาพหรืออะไรเงี้ยไม่เป็นไรก็ถือว่ามีอะไรก็ไปหาหมอนะครับผมช่วยดูแลได้ไม่มีอะไรติดขัดหรือ หนักหนาสาหัสอะไรนะครับผม ไม่มีอะไรเป็นหน้า เป็นความกังวลมากนักไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะปล่อยให้มัน เป็นไปตามธรรมชาตินะเงินทองถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยพอใช้ แต่ขณะเดียวกันก็มีงานเข้ามาพอที่จะถูๆไถๆเข้าไปบ้างแต่ไพ่แนะนำว่ามีอะไรเข้ามารับไว้ก่อนทำไปก่อนทำได้เท่าที่ไหวนะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แล้วรับ เข้ามามันจะเป็นเรื่องในลักษณะแบบ ขาดทุนหรือจะเป็นปัญหาในอนาคตเอาพอที่เราไหว มีโอกาสอะไรยังไงก็ทำกันไปตามหน้างานอย่าเพิ่งปฏิเสธไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมีผลกับการบริหารการเงินของเรานะครับ เราจะมีปัญหาอะไร เอาเป็นว่าคนที่ยังว่างงานหรืออะไรอยู่นะรออีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะมีงานเข้ามาช่วงปลาย ช่วงกลางเดือนนะครับผมน่าจะมี ข่าวดีหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นที่แบบกระชุ่มกระชวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเราว่างหรือ อีลุงตุงนางมันไม่เคลียร์มันไม่จบปัญหามันยัง ไม่ราบรื่น ให้เวลาเป็นตัว ละลายช่วงสักประมาณสักพักหนึ่งสักกลางเดือนน่าจะโล่งขึ้นแล้วล่ะนะครับ เห็นไหมน่าจะมีอะไรเข้ามาให้มันชื่นหูชื่นตาชื่นอกชื่นใจกันนะครับผม ทีนี้เอามาดูเรื่อง คนที่เป็นบริบทกับคนไม่เป็นไรคนก็ช่วยเหลือกันดีอยู่ใช้คำว่าช่วยเหลือ กันดีอยู่นะครับผมระบบทีมระบบอะไรระบบทีมลูกน้องนายจ้างอะไรเงี้ยยังพอช่วยเหลือ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแลกเงินกันไปนะครับผมยังไม่มีใครสนใจอะไรกันมากมายเท่าไหร่นักนะครับผมสนใจแต่มีงานหาเงินหาเงินมีงานอะไรประมาณนี้คนเจ็บคนป่วยก็จะสดชื่นขึ้นนะจะมีเทวดาคอยช่วยดูแลไม่ให้เป็นอะไรไปเยอะก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่หายป่วยหายไข้เร็วๆนี้นะครับผม น่าจะเร็วๆนี้เพียงแต่เรานี่แหละ อย่าเรานี่แหละนะเพียงแต่เรานี่แหละตัวเรานี่แหละ อย่าโหมหรืออย่าเขาเรียกว่า คะนองหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ สนุกสนานจนเกินงามมันจะมีปัญหาตามมานะครับผมทั้งโรคภัยทั้งสุขภาพทั้งอะไรต่อมีอะไรมันจะวุ่นวายดูแลสุขภาพกันหน่อยนึงดูแล ความปลอดภัยของตัวเราดูแลเรื่องของสติสัมปชัญญะนิดนึงนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ จะดีขึ้นแล้วกัน ต่อไปนี้พอดูบริบทของเหตุการณ์โดยรวมแล้ว ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับผมโดยเฉพาะเรื่องการเงิน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันจะเป็นประจวบเหมาะของมันนั่นแหละว่าช่วงกลางเดือนมันจะน่าจะมีทิศทางในเขาเรียกว่าเห็นแล้วว่าเราจะต้องไปทางไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้างเพราะไพ่มันบอกว่าเพราะไพ่เขาบอกว่านั่นแหละช่วงกลางเดือนนั่นแหละมันจะเห็นอะไรที่มันแบบว่า ชัดเจนหัวใจเราจะกระชุ่มกระชวย มีทางออกนั่นแหละแต่ตอนนี้เราเครียดไง เห็นไหมเราเครียดเรื่องงานแต่ไม่เป็นไรนะไปได้ <coughs> มันก็ไปของมันได้เราก็ไปของเราได้แล้วเพียงแต่ว่าเราทำตัวให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติประหยัด นิดนึงนะครับผมมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับผมแต่เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็มาลงทุนเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี้แหละ เราก็เลยต้องเป็นกังวลเพราะว่ามันไม่พอพอมันไม่พอปุ๊บดูจากไพ่แล้วไพ่เขาก็บอกให้เราทำตามที่อ่านไพ่มานั่นแหละครับผมมันจะได้ บรรเทาแล้วก็ดูช่วงปลายๆของปลายๆช่วงกลางเดือนเนี่ยมันจะมีทางออกอย่างที่ไพ่บอก เห็นไหม อ่ะได้โอเคนะครับผมมีสติกันนะครับผมประคองสถานการณ์ ของเราเองเนี่ยให้มันไปถึงจุดนั้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ